มีนาแล้ว มีจงมีใจหรือยังนี่ไม่เล่นแล้วนะคะ เอาดีๆจะมีชีวิตรอดถึงสิ้นปีไหมก่อน 2020 นี่มันยังไง top form ทุกวัน และแน่นอนค่ะวิกฤตล่าสุดของประชาชนไทยและประชาคมโลกโควิด-19 ครั้งล่าสุดที่เราต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตการเงินโลกในช่วงปี 2007 ถึง 2008 หรือว่าพ.ศ. 2550 ถึง 2551 เนี่ย หากมองเร็วๆ ก็อาจจะโทษเหล่านักการเงิน ไม่ก็มนุษย์ทองคำที่ไปเล่นแร่แปรธาตุนำอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นหนี้เสียแล้ว มาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันใหม่ ลงทุนสร้างหนี้ใหม่จนปัญหาลามเป็นลูกโซ่ค่ะหรือไม่ก็อาจจะไปโทษบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือหรือว่า Credit Rating ที่ไปจัดอันดับสินทรัพย์ความเสี่ยงสูงเหล่านั้น จากของไม่ดีนำไปเสกสรรปั้นแต่งจนกลายเป็นของดีขึ้นมาแต่ทุกอย่างก็เหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจจะล้มจนเกิดวิกฤตจากสิ่งนี้ก็คงจะไม่แปลกเท่าไหร่ แต่ 12 ปีต่อมาค่ะ 2020 ชนวนก่อวิกฤตเศรษฐกิจไม่ได้มาจากภาคการเงินและภาคอสังหาริมทรัพย์แล้ว แต่รอบนี้มาจากโรคระบาดจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ที่เราเรียกกันหรือว่ารู้จักกันในทุกวันนี้ว่าโควิด-19 นั่นแหละค่ะทีนี้ถ้าเราไปมองจากตัวเลขอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจหรือว่า GDP ตามข้อมูลของธนาคารโลกนะคะ 1 ปีให้หลังจากวิกฤตการเงินเนี่ย GDP โลกหดตัวติดลบ 1.679% เลยนะคะ ขณะที่ตัวเลขอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจของโลกปีนี้เนี่ย นักเศรษฐศาสตร์จากหลายบริษัทก็ออกมาประเมินกันไว้บ้างแล้วนะคะ Morgan Stanley มองไว้ที่ 0.9% ซึ่ง 0.9% อันนี้เนี่ยเป็นตัวเลขสมมุติจากฐานปกติ ไม่ใช่สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ขณะที่ Goldman Sachs เนี่ยเขามองไว้ที่ 1.25% แล้วก็ S&P Global เนี่ยมองไว้อยู่ในระหว่าง 1-1.5% จริงอยู่ค่ะตัวเลขเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดูย่ำแย่เท่าเมื่อครั้งปี 2552 แต่นี่ไม่ใช่ตัวเลขที่แท้จริงนะคะ ย้ำก่อนเป็นแค่การประเมินสถานการณ์ที่เราไม่สามารถบอกได้ด้วยซ้ำว่าสถานการณ์เนี่ยจะเลวร้ายลงไปกว่านี้หรือเปล่า แต่ก่อนที่จะเข้ามาสู่เมืองไทยนะคะ เราไปย้อนรอยประวัติศาสตร์นิดนึงดีกว่าค่ะ คือในช่วงใกล้ตัวที่ผ่านมาตอนเกิดโรคซาร์ในจีนนะคะ เมื่อปี 2545 เนี่ย GDP โลกตอนนั้นลดลงไปประมาณ 33,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตัวเลขกลมๆก็คือ 1 ล้านล้านบาท ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยยอดผู้เสียชีวิตมีไม่ถึง 1,000 รายทั่วโลกนะคะมาถึงจุดนี้เราจะขอปล่อยเศรษฐกิจโลกเอาไว้ก่อน แล้วเราจะกลับมาที่เศรษฐกิจไทยกันก่อน เราจะขออนุญาตตั้งหน้าตั้งตาอธิบายกันว่าทำไมวิกฤตสุขภาพถึงจะกลายมาเป็นวิกฤตการเงินค่ะอย่างแรกต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2019 เนี่ยมันไม่สามารถแพร่กระจายด้วยตัวมันเองได้นะคะ แต่ต้องการพาหะนำมันไปสู่การติดต่อ ซึ่งพาหะนั้นก็คือคน ดังนั้นวิธีง่ายที่สุดในการที่จะลดการแพร่กระจายเนี่ยก็คือต้องหยุดการเคลื่อนไหวของคน ซึ่งเป็นคำอธิบายง่ายๆว่าทำไมรัฐบาลถึงตัดสินใจยกเลิกวันหยุดสงกรานต์ในปีนี้ แต่การหยุดการเคลื่อนไหวของคนเนี่ยนำมาซึ่งผลกระทบอย่างแน่นอนค่ะผลทางตรงก็คือเมื่อต้องสั่งปิดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยเราอาจจะพูดถึงแค่การปิดสถานศึกษา ปิดสถานบันเทิง ปิดแหล่งรวมผู้คนจำนวนมากนะคะ เช่น สนามมวย สนามกีฬานะคะ สนามชนไก่ ฟิตเนส ร้านนวด รวมไปถึงร้านอาบอบนวดด้วย ขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยเราอาจจะพูดถึงการที่จะต้องปิดโรงงาน ยกเลิกเที่ยวบิน ยกเลิกห้องพักที่จองเอาไว้ล่วงหน้านะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยกระทบธุรกิจทั้งภาคท่องเที่ยวแล้วก็ภาคบริการ ด้วยเหตุนี้เองผู้ประกอบการเนี่ยก็จะต้องแบกต้นทุนอย่างแน่นอน ยิ่งถ้าสถานการณ์มันควบคุมไม่ได้ การปิดแหล่งเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะไม่หยุดอยู่แค่ 2 สัปดาห์หรือว่า 3 สัปดาห์ แต่ในระหว่างที่พวกเขาไม่สามารถทำมาหากินได้ ต้นทุนก็ไม่ได้ลดลงนะคะ ดอกเบี้ยที่ไปกู้มามันก็ยังคงวิ่งอยู่นั่นเองขณะที่ผลกระทบทางอ้อมก็มีเช่นเดียวกันค่ะ และมันเกิดจากเมล็ดพันธุ์ที่เรียกว่าความกลัวนั่นเอง เพราะเศรษฐกิจของประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาอย่างที่เรารู้ว่ามันย่ำแย่อยู่แล้ว การส่งออกที่เคยเป็นกำลังหลักมาตลอดก็ซบเซาลงจากปัญหาสงครามการค้า รวมถึงบาทแข็งค่านะคะ เช่นเดียวกับการท่องเที่ยว เราจึงได้ยินผู้นำด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้นะคะ ออกมาบอกเสมอว่าประเทศเนี่ยจะต้องพึ่งพาการบริโภคภายในประเทศ ซึ่งแปลเป็นภาษาง่ายๆ ก็คือต้องกระตุ้นให้ประชาชนออกมาจับจ่ายใช้สอยนั่นแหละค่ะ ปัญหาก็คือในช่วงวิกฤตแบบนี้เนี่ยแทบไม่มีประชาชนคนไหนกล้าที่จะออกมาใช้เงินถูกไหมคะ ทุกคนเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัย บางบริษัทเนี่ยสั่งให้พนักงานหยุดงานชั่วคราว โดยไม่ได้รับเงินเดือน บางแห่งประกาศจ่ายเงินเดือนแค่ 30% บางแห่ง 70% ขณะที่ฟรีแลนซ์ในหลายสายงานรายได้คือหายเกลี้ยงไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหายไปอีกกี่เดือนด้วยซ้ำณตอนนี้เนี่ยทุกคนรู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยทั้งจากโรคระบาด ไม่ปลอดภัยทั้งจากความไม่มั่นคงจากการขาดรายได้ ไม่มีเงินใช้เหมือนเดิม ส่งผลให้การจับจ่ายใช้สอยเนี่ยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ทีนี้ถ้าเราไปดูดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ตามข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประจำเดือนที่แล้วก็คือเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราจะพบว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคปรับตัวต่ำที่สุดในรอบ 21 ปีเลยนะคะ จากปัญหาโควิด-19 ของเรานี่แหละ ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ 52.5% มองว่าเศรษฐกิจไทยอยู่ในขั้นแย่ และมีแค่ 4.8% เท่านั้นที่มองว่าเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยอยู่ในสภาวะที่ดี ขณะที่ความเชื่อมั่นด้านโอกาสในการหางานก็กระจุกตัวอยู่ในแนวปานกลางนะคะ ประมาณ 47% ขณะที่อีก 45.8% เนี่ยมองว่าอยู่ในระดับที่แย่ หรือเอาง่ายๆว่าขนาดสินทรัพย์ที่ทุกคนมองว่าปลอดภัยที่สุดเป็น safe haven อย่างทองเนี่ยที่ปกติจะราคาขึ้นเมื่อสถานการณ์ไม่ดีตอนนี้ก็ยังลงมาเหลือบาทละ 22,000 เลยนะคะ คือเราเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไปแล้วนะคะ แต่ต้องไม่ลืมว่าวิกฤตโควิดครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ทุบซ้ำแค่เศรษฐกิจไทยที่ย่ำแย่อยู่แล้วเท่านั้น แต่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจทั้งโลกได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าทุกคนเลยค่ะ เพราะนี่คือโลกาภิวัตน์หรือว่า globalization นะคะ สายการผลิตของโลกเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งตั้งแต่ต้นจนจบอีกต่อไปแล้ว แต่ globalization ทำให้สายพานการผลิตต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเชื่อมต่อกันเป็นทอดๆยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ตามข้อมูลจาก Deloitte เนี่ยชี้ว่าในตลาดสารกึ่งตัวนำหรือว่า Semiconductor ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยอาทิโทรศัพท์มือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ มีจีนเป็นผู้รับซื้อถึง 50% เลยนะคะ ในปี 2562 ที่ผ่านมา แล้วก็มีการประเมินว่าจีนเนี่ยจะกลายเป็นผู้บริโภคที่มีมูลค่ากว่า 7.5 ล้านล้านบาทในปีนี้ โดยสัดส่วนการนำเข้าเนี่ยคิดเป็น 6.1 ล้านล้านบาทนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อจีนปิดประเทศ โรงงานผู้ผลิตสารกึ่งตัวนำในต่างประเทศที่เคยขายให้จีนเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบจากคำสั่งซื้อที่ลดลง หรืออาจจะถูกยกเลิกไปเลย ขณะเดียวกันบริษัทที่มาตั้งโรงงานการผลิตสินค้าเนี่ยที่ต้องใช้สารกึ่งตัวนำในจีนก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน เนื่องจากโรงงานปิดก็ไม่สามารถผลิตสินค้าได้ สรุปก็คือโดนกันทุกฝ่าย เสียหายกันทุกทางเลยค่ะคือเมื่อตลาดโลกเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่มั่นใจเนี่ย มันจะไปสะท้อนให้เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ ในตลาดหุ้น คือเพื่ออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นง่ายๆเนี่ย คือเมื่อกำไรของบริษัทลดลงจากผลกระทบที่เราอธิบายข้างต้นเนี่ย นักลงทุนกังวลแน่นอน และเมื่อทุกครั้งที่นักลงทุนกังวล พวกเขาจะเทขายหุ้นทิ้ง และถ้าทุกคนเทขายหุ้นทิ้ง ตลาดที่เคยเข้มแข็งก็จะอ่อนแอลงนะคะ 1,700 ก็ลงมาเหลือ 900 ไม่ร้องไห้นะคะเอาละมารวบยอดกันดีกว่า คือถ้าวิกฤตสุขภาพนี้เนี่ยยังคงมีต่อไป บริษัทก็จะทยอยล้มกันไปเรื่อยๆ ลูกจ้างต้องออกมาหางานใหม่ แต่คือใครจะจ้างงานเพิ่มท่ามกลางสภาวะแบบนี้ถูกไหมคะ ขณะที่บริษัทเนี่ยก็อาจจะต้องการยืมเงินจากแบงก์มาลงทุน แต่จะมีแบงก์ไหนปล่อยกู้อีกในสภาวะที่ประเมินแล้วว่าความเสี่ยงมันไม่คุ้มกัน งั้นถามง่ายๆว่า มันจบสิ้นหรือยัง คือทุกอย่างแก้ไขอะไรไม่ได้อีกเลยใช่ไหม คือจริงๆมาตรการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยยังมีอีกหลายอย่างที่ทำได้เลยนะคะ ทั้งนโยบายการเงินเราอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเพื่อให้แบงก์พาณิชย์เนี่ยมีสภาพคล่องมากขึ้น เมื่อเขามีสภาพคล่องมากขึ้นก็จะไปปล่อยกู้กับผู้ประกอบการได้ หรือจะเปลี่ยนฝั่งค่ะหันไปใช้นโยบายการคลังก็ได้ เช่นการลดภาษี ยกเว้นภาษีบางอย่างชั่วคราวไปซะ หรืออัดฉีดเงินเข้าไปในระบบนะคะ ให้ถึงมือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในตอนนี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ ประเด็นสำคัญที่สุดคือมาตรการเหล่านี้ณสถานการณ์ปัจจุบันไม่สามารถแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้นะคะ สุดท้ายแล้วประชาชนทุกคนเนี่ยไม่ได้อยากได้ดอกเบี้ยที่ลดลงมากเท่ากับสมมุติมีการประกาศว่าผลิตวัคซีนได้ หรือสุดท้ายแล้วมีการประกาศจากรัฐบาลว่าตอนนี้ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือรัฐบาลของเราจะทำได้ไหม จะทำให้เศรษฐกิจไทยไม่ต้องเผชิญหน้ากับหายนะได้หรือเปล่า รวมถึงรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยจะช่วยกันสกัดกั้นวิกฤตเชื้อโรค ไม่ให้ลามไปเป็นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหม่ได้หรือไม่ ซึ่งคำถามนี้เนี่ยโบตอบไม่ได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญที่โบจะพูดก็คือ โลกของเราเนี่ยอาจจะไม่เดินหน้าเข้าสู่วิกฤตเศรษฐกิจ หากเราสามารถควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสได้ หากเราทำได้เหมือนที่จีนทำ หากเราทำได้เหมือนที่เกาหลีใต้ทำหรือเหมือนที่ไต้หวันทำ สุดท้ายเราจะรอดและเราก็ จะชนะค่ะ